ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ part ที่เท่าไหร่ผมก็จะไม่ได้ กับเกม Minecraft
เหมือนเดิม
รู้สึกเสียงดัง โอ้ย
อาจจะมีเสียงแทรกนิดนึง
นี่คือทีวีที่ไม่มีใครดูแล้วก็ไม่มีใครปิด ยอด
ใช่
โอเคไปตัดตัวโอ้ยแกสองตัวกำลังอันนี้กัน
แล้วก็ไม่มีใครดูผีหลอก
โอ้เมื่อกี้แกเพิ่ง
อย่าเวโต เดี๋ยวเก็บมีขนแกะอีกหกอันกลับบ้าน
โอ้ย
เดี๋ยวมีขนแกะสองอันกลับบ้าน
ทำอะไรเนี่ย
เจอแล้วทางกลับบ้าน
เราจะเจอ
เป็นปี เป็นชาติ
เฮ้ย
จำอันนี้ได้ไหมเวโต
อ๋อเห็น ฮะ
จำนี่ได้ไหม
ทำอะไร
เนี่ย ตัดไว้ทิ้งไว้ยังไม่หายไปอีก
อ๋อ พี่จะปลูกดอกไม้1 2 3อ่ะ มีไม่พอ
โอ้แกะ แกะ โช
พี่มีดอกไม้ไม่พอครับ
ฮะ
มีดอกไม้ไม่พอ
นี่ ดอกไม้แกไม่มีเลยสักอัน
ไม่ตัดไว้อะทำสวนดอกไม้ ความคิดสุดยอดมากเลย คิดได้ไงเนี่ย โอเค วางตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ มันคืออะไร แกมาดูดิ นี่คืออะไร What the คือหลุมศพแก เหลือ 15% โอ้ย แคทต่อ ไม่สน หลุมศพ
ใครก็ได้ช่วยลงมาหน่อยทางลงไปหน่อย
เอ้ย คือไปทำไมแก๊ป
เย้
ไปทำอะไรเนี่ย เฮ้ย จะทำเป็นหอคอยเปล่า
เสาสัญญาณเนี่ย ใครก็ได้เอาบันไดมาให้หน่อย
มี GPS ด้วย มี GPS ด้วยเหรอ
ใครก็ได้เอาบันไดมาดิ
ไม่มี
มันสูงมาก
ไปคราฟปะ เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้ย พี่ต้องเผาทรายก่อน ทำกระจก แล้วพี่คราฟแล้วพี่เอาไปติดให้
บันไดรัวๆเลย ชอบ สูงๆกระโดดลงมาได้บันจี้จัมป์
นี่คือ15 อัน
ฮะ
แก๊ปค้าให้พี่ต่อเดี๋ยว ค้าให้หน่อย ทรายเยอะๆเลย ไม่ใช่ ค้าไปเยอะๆเลย มีกี่อันค้าไปหมด
ครับเป็นสติ๊กนะ แล้วก็บันไดรัวๆเรียบร้อยหมดแล้ว
เราใส่ไว้ในกล่อง
ฮะ
เราใส่ไว้ในกล่องพี่เบลเอามา ส่งให้ข้าพเจ้าซะ ไปยัง
โชะ
โอเค น่าจะพอ มี51 อัน ถ้าตกลงมาก็ นั่นแหละ พี่มีหลุมศพแล้วอันหนึ่งเดี๋ยวฝากด้วย อ๋อ แก๊ป มีหินปะ
มี
กี่อัน
หมดแล้ว
เอา What the
เข้าใจไหมเขาหมดแล้วว่าต่อเมื่อกี้ไปหาตั้ง55บล็อก
55 บล็อกเอาจะพอไหมเนี่ยมีแค่ 51เดี๋ยวพี่เอาออกเลย เออพอ
พอ
โอเค พอ
พอดีเป๊ะ
ขึ้นมาแล้ว
ไปต่อระวังตกนะ ตกนัดเดียวตายเลยลงน้ำลงน้ำ
ไม่พี่ต่อเป็นนี่เลย
หอคอย
ป้อมปราการ
ธนูใช่ไหม
ใช่ จะมืดแล้ว ตึก เหลือแค่10 บล็อก โอ้เหลือแค่6จะพอไหม เหลือแค่2ไม่พอแน่นอน โอเคหมด ไม้ไม่เหลือแล้ว เดี๋ยว พี่จะฆ่าตัวตาย
เพราะ
เสียว
ลงน้ำ
เสียวพี่เสียวแบบเหมือนไม่ลงน้ำก็เฮ้ยโอเครอด
มันต้องลงน้ำอยู่แล้วแหละ ไม่ลงก็บ้า
โอเคเอาของ ทำบ้านต่อ
ต้องมาดูขุดเหมืองดิ มาดูในการขุดเหมืองดิมีอะไรมีประกอบด้วย
อะไร
มีอะไรมาประกอบด้วย
เห็นแล้ว
มีกระจกแบบเป็นบล็อกไหมสักอันนึงอะ
จะไปทำอะไร
ฮะ
จะไปทำอะไร
นี่
เอาใส่นี้ให้ปึ๊ก วางเอาใส่นี้ทำไม
สวย
ตัดตัด ตัด ตัด
ใครมีไม้บ้าง
ตัดโอเค ตึกตึกตึก ตึกตึก
เรือโตทานหมด
อ้าว
ทรายเก็บไว้ในนี้นะ แป๊บนึงนะ มีโคอยู่10ก้อนได้ไหม ได้ปะ
ฮะ
มีโคอยู่10ก้อนเดี๋ยว
เออ อือฮึ
ใช้ เผาเนื้อ
แก๊ป
ปรับ easy เลย
ไม่พี่ขอสร้างบ้านอะไรเสร็จก่อน แก๊ปพี่ชั้นบนน่ะ
มีไม้ไหมไม้ ขอไม้
ฮะ ทำกำลังสร้างบ้านจะเสร็จแล้ว บ้านใกล้เสร็จแล้ว
ไม้สัก6 อันอะมีไหม
มีแค่สี่
ฮะ
มีแค่สี่จะเสร็จแล้วเนี่ย บ้านโอ้